แตน เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ MiwDopper Channel นะครับวันนี้ที่เห็นอยู่นั่นคือกระดาษสานะครับ วันนี้นะครับผมมีอะไรจะมาแนะนำอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับกระดาษสานะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากมายนะครับ วันนี้นะครับผมได้ตัดกระดาษสาด้วยความกว้าง 11 เซนติเมตรและมีความยาว 30 เซนติเมตรนะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ 30 เซนติเมตรนะฮะและซึ่งความกว้างนะฮะอยู่ที่ 11 เซนติเมตรนะครับอยากรู้ละสิท่าว่าเราจะนำกระดาษสาพวกนี้มาทำอะไร เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ เอาละฮั่นแน่ผมรู้นะทุกคนคงสงสัยนะครับว่าผมเอาหัวหอมมาทำอะไร เดี๋ยวจะรู้เลยนะครับว่าหัวหอมนั้นมีประโยชน์อย่างไรนะครับ นอกจากเป็นเครื่องปรุงในการทำอาหารแล้วนะครับ ยังเป็นประโยชน์สำหรับในยุคนี้อีกด้วยนะจ๊ะ อุปกรณ์ที่ 2 นั่นก็คือกาวลาเท็กซ์นะฮะและเตรียมพู่กันไว้ทำอะไร สงสัยกันอยู่ละสิ เดี๋ยวก็บอกให้ท้ายคลิปนะครับว่าเรามาทำอะไรกันนะครับ เอาละครับนี่ก็คือหน้ากากอนามัยนะครับ ที่หลายคนคงคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ และสำหรับในช่วงนี้นะครับ หน้ากากอนามัยนั้นขาดแคลนเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้นะครับทางช่อง MiwDopper นะครับที่โชว์หน้ากากอนามัยนี้อยู่นี่คือไม่ได้จำหน่ายหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่คือหน้ากากที่ทำกันเองขึ้นมานะครับ เพราะยุคนี้ต้องประหยัดนะครับ ส่วนที่มีตรงนี้นะครับ ไว้เพื่ออะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะบอกในขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ เอาละครับกระดาษสาที่เราเตรียมไว้นะครับ ความกว้าง 11 เซนติเมตรและความยาว 30 เซนติเมตรนะครับ เราจะทำมาพับครึ่งอย่างนี้นะครับ เห็นหรือเปล่านะ นี่ครับพับครึ่งไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าระดับขนาดนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เปิดกระดาษออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็หัวหอมที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นครับ คนไหนที่ชอบความฉุนหรือความหอมของต้นหอมนะครับ เราก็ขยำขยำหน่อยนะครับ เพื่อให้มีกลิ่นระเหยออกมาจาก หัวหอมนะครับ เพราะหัวหอมนั้นมีสารอะไรสักอย่างนึงนะครับทำให้ระบบหายใจของเราหายใจแบบชุ่มคอมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็เทลงไปนะครับ บนกระดาษที่เราเตรียมไว้ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ว่าจะชอบฉุนมากฉุนน้อยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นหวัดนะครับ แล้วต้องใช้หน้ากากอนามัยเพื่อในการเดินทางออกไปข้างนอกบ้านนะครับ จะช่วยให้การหายใจของคุณ คล่องคอสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ มาถึงไอเทมต่อไปนะครับ นั่นก็คือกาวลาเท็กซ์กับพู่กันนะครับสำหรับ2สิ่งนี้นะครับ เราจะมาทำอะไรนั่นก็คือเอามาทานั่นเองนะครับ โดยการใช้พู่กันปลายแหลมขนาดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แล้วก็ป้ายเข้าไปตรงขอบนี่นะฮะ แต้มแต้มเป็นจุดๆไปก่อนก็ได้ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เอาไป นี่เห็นไหม ป้ายเข้าไปเลย สุดๆ นี่ครับแล้วก็ป้ายสามมุมนะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับ รับรองมีประโยชน์ครับท่านผู้ชมแน่นอนครับ ทางช่องเราครับสรรหาแต่สิ่งใหม่ๆให้กับท่านผู้รับชมอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้เลยหายหน้าหายตาไปซะนานหน่อยนะ เอาครับเสร็จแล้วครับเราก็ทากาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับกระดาษสายครึ่งหนึ่งนะครับของเราที่เตรียมไว้นะครับเราก็จะพับมาเพื่อปิด แปะกันกับคู่ล่างนะครับ แปะครับ นี่ เข้าไป เสร็จแล้วนะครับเราก็จะรอให้กาวแห้งนะครับ กดสักนิดนึงนะครับ โอเคครับ มีลมคานิดหน่อยโอเคเสร็จพอเราทาเสร็จแล้วปิดเสร็จแล้วจะเป็นรูปแบบขั้นตอนแรกนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะรอให้กาวแห้งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำยังไงต่อไปนะครับ ในไส้หัวหอมก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ที่เราใส่นั้นจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับแล้วก็พยายามกระจายหัวหอมนะครับ ที่เราหั่นใส่ไว้ข้างในนะครับให้กระจายพอสมควรนะครับ แล้วเราจะนำมาใส่ในหน้ากากอนามัยของเรานะครับในชั้นสำรองนี่นะครับข้างสอดใต้นะครับอันนี้ผมเห็นว่าช่องมันเล็กเราถ้าเราใส่ปุ๊บมันจะยัดแบบยุยี่นะครับวิธีใส่ง่ายๆนะครับเราก็พับนิดนึงนะครับพับมุม เข้าหากันนิดนึงนะครับ นี่ครับพับมุมนิดนึง นะครับเห็นไหมครับเราจะพับมุมเพื่อให้เวลาสอดเข้าไปในข้างในมันจะได้สอดง่ายนะครับก็คือนำมาสอดอย่างนี้เลย เนี่ย ครับมันจะโผล่นิดนะครับถ้าเราอยากจะให้สวยงามกว่านี้นะครับเราก็พับเก็บเข้าไปข้างในนะครับ พับเก็บเข้าไปข้างในนะครับเพื่อให้อยู่ในใต้ชั้นผ้าของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับหน้ากากอนามัยของเราข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อเราใส่นะครับใส่เข้าไปปุ๊บจมูกเราจะอยู่ข้างบนส่วนข้างล่างจะเป็นปากนะครับเมื่อเราหายใจเข้าออกนะครับปกติเราถ้าอยู่ในเขตชุมชนนะครับมันก็จะมีกลิ่นสารพัดกลิ่นนะครับแต่เรามีหัวหอมอยู่ข้างในแล้วไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหม็นคาวจากของเสียหรืออะไรก็ช่างนะครับจะทำให้เรารู้สึก สดชื่นมากกว่าเดิมนะครับนี่ครับหน้ากากอนามัยที่เราทำเองเย็บเองนะครับแล้วก็สอดไส้ หัวหอมของเราเข้าไปนะครับเมื่อเราใส่นะครับมันก็เหมือนปกตินะครับใส่ไปเลยครับ เนี่ยครับพอดีเป๊ะเลยครับไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะครับเราสามารถตัดหาเศษผ้าของเรามาทำเองได้ที่บ้านนะครับทำด้วยตัวเองนะครับ ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยเห็นเหงื่อผมแน่นอนครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหน้ากากอนามัย ทำเองได้ที่บ้านนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ หรือชอบมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของ MiwDopper Channel ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้วิธีการเย็บหน้ากากอนามัยอย่างไรก็ตามนะครับ หรือวิธีการ ใส่ไส้ทำไส้ สำหรับเปลี่ยนหน้ากากอนามัยนะครับ สอบถามได้นะครับ คอมเมนต์ไว้เลยครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม MiwDopper Channel ต้องขอตัวลาไว้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ